นะคะอ่านพร้อมกันเนาะ intersection และพร้อมทำมือเป็นเครื่องหมายบวกด้วยค่ะทุกคนพร้อม พร้อมค่ะ บวกลูกไม่ใช่คูณ บวกค่ะ บวกค่ะ One two three intersection intersection จำท่านะ เพราะเดี๋ยวจะให้แข่งกัน จำท่าไว้นะ ถูกต้อง ถูกต้อง intersection ต่อไป อันนี้ไปไหนเนี่ย เก่งมาก ตรงพร้อมกัน ทำท่าด้วย สองมือเลย สองมือเลยนะคะ สองมือเลย อย่างนี้เลยนะ พร้อมกัน go straight go straight go straight เยี่ยมค่ะ ต่อไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ไหนซ้ายของพวกเราอยู่ไหนลูก เก่งมาก มือซ้าย มือซ้าย ทำท่านี้ค่ะ นี่เลย นี่นะ สองข้างเลย
ต้องท่าแบบนี้
อ๋อ ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ต้องแบบนี้
ต้องแบบนี้
ต้องเลี้ยวเลย Turn left พร้อมกันค่ะ turn left turn left มีเลี้ยวซ้ายต้องมีเลี้ยว
ขวา
เลี้ยวขวาก็ไปทางไหนทางขวาอยู่ไหน ทางขวา ไหนทางขวามือลูก ทางขวาอยู่ไหน
ทางซ้าย
มอง teacher จะงงนะ นี่ขวา teacher อย่างนี้นะคะ Turn right พร้อมกันค่ะ turn right
Turn right.
Turn right
Turn right.
Very good ต่อไป แบบนี้ สัญลักษณ์อย่างนี้คือ ไหนมันสามแยกตรงไหนอะลูก
ห้าแยก
ห้าแยกเลยใช่ไหมแบบนี้ก็คือข้ามเขาเรียกข้าม เช่น ข้ามถนน ข้ามสะพาน อย่างนี้ ข้ามทางม้าลาย เราใช้คำว่า cross พร้อมกันลูก cross cross เรามาดูอันแรกค่ะ นี่คือคนแล้วทางม้าลาย ข้ามถนนก่อนนะ เอาข้ามถนนก่อน พร้อมกัน cross the road cross the road Cross the road ทำท่านี้ค่ะ ทุกคน stand up ค่ะ stand up ค่ะ stand up เลยทีนี้ stand up ตลอด stand up stand up โอเค stand up เนาะ Stand up. พร้อมกัน พร้อมกันค่ะ Cross the road. Cross the road. นี่คือ cross the road นะคะ ทีนี้ทางม้าลายภาษาอังกฤษเรียกว่า ใครรู้บ้างทางม้าลายภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Cross walk. Cross walk. Cross the crosswalk พร้อมกัน เอาใหม่ cross the road ทำท่ายังไง cross the road cross the road ทำท่ายังไง Cross the road พร้อมกัน cross the road พร้อมกันเก่งมากฝั่งนี้ เดี๋ยวจะให้สติ๊กเกอร์ เดี๋ยวพี่แจกสติ๊กเกอร์ได้เลยนะ เดี๋ยว teacher จะบอกชี้เลยว่าใครจะให้สติ๊กเกอร์ให้ใคร บ้านใครต้องข้ามสะพานบ้าง มีทางไปต้องข้ามสะพานบ้าง อ้าว ข้ามสะพานภาษาอังกฤษเรียกว่า cross the bridge
Cross the bridge.
ทำท่าค่ะ โค้งๆหน่อย อ้าว cross the bridge
Cross the
ระวังตกสะพาน ไปอย่างนี้เลย cross the bridge
Cross the bridge.
จำท่านะ จำท่านะประเดี๋ยวให้แข่งกันนะ Cross the bridge นะ พร้อม ทำท่าด้วยนะ Intersection พูดด้วยลูก intersection ทำให้ถูก ทำให้ถูก เดี๋ยวยิงเลยยิงกับไอเลเซอร์นี้นะ ทุกคนดูนะ นี่ ทุกคนเห็นไฟไหม เห็นไฟบนนี้ไหมลูก เห็นไฟแดงๆนะ teacher เอาไว้ชี้ตรงนี้นะ แต่ถ้า teacher ไปชี้ที่ใครนะ ไหม้เลยนะ มันไหม้นะ teacher บอกไว้ก่อนนะ อย่าให้ teacher ชี้ไปโดนนะ เพราะว่ามันจะไหม้นะแต่ teacher ไว้ชี้ตรงนี้ ถ้าไปกดพลาดไปชี้เอาโดนนัดไหม้เลย เป็นรูเลย แบบนั้นเลย ดังนั้นอย่าอยู่ใกล้ๆเวลา teacher ชี้ไปแบบนี้ โอเคนะ พร้อม intersection intersection ต่อไป อ๋อ ตื่นตื่นตื่น ต่อไป พร้อมกัน ทำท่าไง go straight สองมือ go straight go straight ต่อไป turn left ซ้ายอยู่ไหน ซ้ายเก่งมาก turn left turn left ต่อไป turn right turn right Oh, very good. ต่อไป Cross the road. Very good, very good. Cross the road. เออ ตรงนี้ดังมากเสียงผู้หญิง ต่อไป cross the bridge ทำยังไง Cross the bridge. โอ้โอเค ต่อไป go past. ทำยังไง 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 No, go past, go past. โอเค ตอนนี้เท่าเท่ากันนะ เท่าเทียมกันนะ No, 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 no. ต่อไป เดี๋ยวครูจะไหนมาลองดูซิดูนะ ใคร นี่ชื่ออะไรลูก What's your name? ชื่ออะไรลูก มัง คนที่อยู่ถัดจากมังคือใคร ชื่อเล่น ฮะ กิง กิงเหรอ กิง ยืนอยู่ถัดมาจากใครคะ มัง ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า next to เอาพร้อมกัน next to next to อะไรก็ตาม โรงเรียนอยู่ถัดไปจากวัดอย่างเงี้ย ต่อไป เดี๋ยวให้ดู อาฟาบยืนอยู่ตรงข้ามใคร ตรงข้ามกับใครลูก รอยัน ใช่ไหมอาฟาบบอกว่าฟาบอยู่ตรงข้ามกับวายัน ไหนคนไหนวายันยกมืออ๋อรอยัน sorry ยืนตรงข้ามกัน ภาษาอังกฤษตรงข้ามก็คือ opposite opposite very good บ้านใครอยู่ตรงข้ามกับร้านค้าบ้าง มีก็จะบอกว่า Mang's house is opposite the shop อยู่ตรงข้ามกับร้านค้า โอเค เอาละต่อไปเรามาดูค่ะ อาฟาบเนี่ย อยู่ระหว่างใครกับใครคะ ทุกคนดูซิ อาฟาบยืนอยู่ระหว่างใครกับใครนี่นัสกับมัง ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า between between very good, very good. Between โอเค โอเค เดี๋ยว teacher จะให้แข่งนะคะ แข่งกัน ส่งตัวแทน ส่งตัวแทน ทีมนี้ อดุล อดุลเหรอคะ เพื่อนบอกอดุล มา อดุล อ้าว ทีมนี้ส่งใคร ทีมนี้ส่งใคร มังใช่ไหม มัง นัดเหรอ ทุกคนเอายืนตรงนี้จะได้เห็นชัดๆยืนชัดๆนะคะ ดินใช่ไหมลูกชื่ออะไรนะ อะไรนะ บิชเชอร์คืออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร ดิน <laughs> แผ่นดินไหว <laughs> อ้าวลูกไปยืนตรงนู้นนัดยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นะดุนมาลูก โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ฟังตามคำสั่งที่ teacher บอกนะคะ โอเคพร้อมทำท่าด้วย ทำท่าให้ teacher ดูทุกคนดูนะ ทำท่าเฉยๆทำท่าเฉยๆ พร้อมไหม ฟังให้ดี teacher อาจจะไม่ได้เรียงลำดับก็ได้นะ โอเคนะพร้อม โอเค Are you ready? Yes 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 อดุลไม่ได้ยินเลย Are you ready? นัดมันพร้อมนะนัดโอเค คำที่หนึ่ง intersection ทำท่าด้วยทำท่าด้วย ห้ามดูกันนะ ต่อไป cross the bridge cross the bridge cross the bridge ทำท่าสิ ทำยังไง เอาใหม่ไม่ได้ ลืมใช่ไหมลืมใช่ไหมเอาใหม่ intersection เอาทำท่าเลย intersection go straight go straight go straight โอเค very good turn left turn left turn left turn right cross the road <laughs> cross the bridge cross the bridge okay go past go past แบบนี้แบบนี้ go past cross the bridge cross the bridge cross the road cross the road turn right turn right turn right turn left go straight intersection ตกลงใครชนะยังก่อนยังก่อนใจเย็นใจเย็น เอาใหม่นะเอาใหม่นะ เอาใหม่นะ intersection Go straight. Turn left. Turn right. Cross the road. Cross the bridge. Go past. Go past. โอเค พี่ให้สติกเกอร์ค่ะสองคนนี้ก่อน พร้อมนะ มังกับนัทพร้อม Are you ready? โอเค อันนี้ก็คือถนน ทุกคนนี่คือ road นี่คือ the road นะคะ ก็คือถนนเนาะนะนี่คืออะไร พอเป็นสี่ตรงนี้คืออะไร เครื่องหมายบวกนี้คือสี่แยกภาษาอังกฤษคือ intersection พร้อมกัน intersection ตรงนี้ intersection นะ อ้าวไหนแล้วเลี้ยวซ้ายอยู่ทางไหน ถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายคือเลี้ยวไปทางนี้ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เขาเรียกว่า cross the road cross the road ทำยังไง cross the road ไม่ใช่ ไม่ได้บอกให้ stop ทีอะ stop แปลว่าหยุด cross the road ทำยังไง cross the road ข้ามถนนไง ข้ามทางม้าลายใช่ไหม เอาล่ะ แต่ถ้ามาทางนี้ ดูนี่ดูนี่ดู อันนี้คือสัญลักษณ์ของสะพาน bridge ตรงนี้นะ พอถึงตรงนี้จะต้องไปไง cross the bridge ใช่ไหม cross the bridge ทำท่าซินัด cross the bridge ทำท่าไง Cross the bridge เออ cross the bridge <laughs> นั่นแหละ เออ อ้าวโอเค พร้อม มังกับนัดพร้อม โอเค โอเค อ่ะ ยืนตรงนั้น ทุกคนดูนะว่าเพื่อนไปถูกไหมนะคะ โอเค go straight อ้าวนำเลย go straight stop stop turn left turn left <laughs> เออ turn left เอาไปไหนนั่นน่ะ <laughs> turn left แปลว่าอะไรลูก เลี้ยวอะไร เลี้ยวซ้าย อ้าว turn left ไหนล่ะ เลี้ยวซ้าย ซ้ายอยู่ไหน go straight อ้าว cross the road ทำท่า cross the road เออ cross the road Stop stop อันนี้เขาเรียกอะไร นี่แบบนี้ สี่แยกภาษาอังกฤษคือ Intersection.
Intersection.
เอาใหม่
Intersection.
เออสี่แยกอ่ะ Go straight. Go straight ก็คือตรงไป Go straight เอาเจออีกแล้ว Stop. What is it?
Intersection.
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 เอาใหม่ Intersection.
Intersection.
โอเค Turn right. Turn right. Turn right ไปไหน Turn right อ่ะ เพื่อนๆ turn right ไปไหน เลี้ยวอะไร เลี้ยวขวา turn right มั่งเลี้ยวขวา <laughs> turn right เออ อ้าว stop อ่ะอยู่ตรงนั้นแหละ โอเคนะ อ้าวสองคนนี้สองคนนี้ อ้าว go straight โอเค แล้วเขาเรียกอะไรลูกตรงนี้อ่ะ
Intersection.
Intersection. Very good. Turn right. เลี้ยวขวามาลูก Cross the road. Cross the road. Cross the road. โอเค go straight ครับ Go straight. Turn left. Turn left. เลี้ยวซ้าย Turn left. Go straight. Go straight.
Yes.
Go straight ตรงไปเลย ตรงไปเลย โอเค Thank you very much ค่ะ
ห่างมั่ง